สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องรับถมที่ขุดสระ ครบวงจรอุดรธานีครับ เรายังมีอีกหนึ่งกิจการก็คือรับ จัดโต๊ะจีนด้วยนะครับ อีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งกิจการ เอ่อ วันนี้เป็นงาน โมเดลโคกหนองนาครับ ผมไม่ค่อยว่างครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ว่า ผลงานก็ ปีนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ แต่ว่า พอดีวันนี้ งานวิ่งในแปลงครับ ใช้รถสิบล้อแค่สองคัน ผมไม่ได้ผมไม่ได้ขับ ผมว่างครับ ให้แต่ลูกน้องวิ่งก็น่าจะพอครับ ก็เลยมีโอกาสมา ถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆได้ดูครับ ตอนนี้ในส่วนของ งานตัวแรกตัวนี้คือขุดคลองครับ คือลูกค้าไม่ชอบแบบ ไม่ชอบตรงๆนะครับ เป็นเป็นคนชอบศิลปะนิดนึง ผมก็เลยออกแบบให้เลย ขุดคลองรอบที่ครับ พื้นที่ประมาณสี่ห้าไร่ รอบพื้นที่นี่ครับ ไปตามแนวเขตแดน มาสุดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าครับ ตรงนี้คือทางเข้า โปรเจกต์แรกคือขุดคลองครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลองก่อนครับ ให้ดูฝีมือลูกน้องนิดนึง ว่าผ่านไหม เป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ ลูกค้าอยู่กรุงเทพครับ งานส่วนใหญ่ก็มาจาก เพจจาก Facebook จาก YouTube เนี่ยแหละครับ คือยุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลยุคทันสมัยแล้วครับ ยุคโซเชียลโลกมันไปไกลแล้ว คือบางทีลูกค้ากับผู้รับเหมาไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็ได้ เออไม่ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกัน ก็สามารถรับงานหรือทำงานให้กันได้ครับ แต่ เหนือสิ่งอื่นใด ก็ขึ้นอยู่กับผลงานนะครับ ผลงานของเรา ในเฟซในเพจ ความเชื่อใจของลูกค้า ถึงจะตามมานะครับ อันนี้บุ้งกีธรรมดานะครับ ไม่ได้ติดปีกอะไรนะครับ ก็ คนอื่นดูไม่รู้ว่าจะมองไงแต่สำหรับผมผมโอเคใน ถือว่าพอใจมากใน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  ในฝีมือใน นี่ของของของลูกน้องนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนคนขับใหม่แล้วนะครับ คนขับคนก่อนไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ เลยยอมยอมจ้างแพงกว่า เพื่อให้ผลงานมันออกมาดีกว่า ยังไงผมก็มองว่ามันคุ้มอยู่ดีครับ เนี่ยครับ ลูกค้าไม่ชอบคลองแบบตรงๆให้ออกแบบให้หน่อย ผมก็เลยออกแบบให้เลย ส่วนโปรเจกต์ด้านในเนี่ยเป็น เป็นในส่วนของ ลอกนาครับหนึ่งไร่ลอกลึกลงไปห้าสิบเซน แล้วเอาดินมาถมทำโคกตรงนี้ครับเพื่อจะปลูกบ้านสวนส่วนนาตัวที่ลอกก็จะทำนาครับ ลูกค้าเป็นคนกรุงเทพ ไม่ไม่มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศแบบ แบบนี้ครับ ก็เลยมาซื้อที่ไว้ ตรงนี้หน้างานอยู่อำเภอพิบูลรักษ์ครับจังหวัดอุดรธานี นี่ครับคลอง ในส่วนของคลองจบไปแล้วครับ ตัวนี้ราคาจบ กันที่ หกหมื่น บาทนะครับในส่วนของคลอง ส่วนตัวด้านในเนี่ย จบกันที่ สี่หมื่น บาทครับ ตัวลอกนาถอยดิน เห็น พี่ลูกค้าบอกว่าจะทำเป็น เกษตรแบบผสมผสาน เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่ออะไรประมาณนี้ครับ ช่วงบั้นปลายชีวิตเกษียณ แกอยากมาอยู่แบบนี้ครับใครก็ชอบครับผมเองก็ชอบครับ บรรยากาศแบบนี้ ผมเองก็คนหนึ่งที่ไม่ชอบความวุ่นวายครับชอบความสงบ อยู่แบบนี้สบายใจดี จริงๆปีนี้ผลงานเยอะครับ เสียดายที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงถ่ายคลิป ให้ เพื่อนๆดู เพราะว่าผมก็ เป็นหนึ่งในคนขับเหมือนกันครับเพราะว่ารถผมมัน มี คนขับไม่ครบ จริงๆก็ครบแหละครับถ้าจะรับแต่ แต่หนึ่งในนั้นขอเป็นผมสักคันหนึ่งอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่า หนึ่งถ้าเราอยู่ด้วยงานมันก็ดูเดินเร็วขึ้น ไม่อืดอาดยืดยาด สองเวลาเจอปัญหาหน้างานเนี้ย บางทีลูกน้องตัดสินใจไม่ได้เขาก็ต้องโทรหาผมวุ่นวายอยู่ดีถ้าผมไม่อยู่ แต่ถ้าผมเป็นหนึ่งในทีมหนึ่งในคนขับเนี่ย เวลาเจอปัญหาหน้างานผมสามารถแก้ไขให้ได้ ด้วยประสบการณ์นะครับแต่จริงๆอายุผมยังไม่เยอะหรอกครับแต่ผมทำ ถมดินมาร่วมๆสิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วครับตั้งแต่ สมัยพ่อแล้วครับตอนนี้พ่อผมเสียแล้วแหละ ผมขับรถบรรทุก ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีครับขับเป็นครั้งแรก อยู่มสอง ตอนนั้นเป็นรถดำหน้ายาวครับ นี้ใช้ หลงโบครับทั้งสองคันเลยเพิ่งซื้อมาจาก สุโขทัย หลงโบ สองร้อยยี่สิบแรง งานบ่อดินต้องยกให้มิตซูครับ ดินหนืดๆเขาไปได้เรื่อยๆ ลอกนาทอยดินมาทำโคกปลูกบ้านสวน ตอนนี้จะเป็นในส่วนของโคกครับ ตัวนั้นจะเป็นในส่วนของลอกนาแล้วตัวนี้ก็จะปลูกข้าว รถผมจะเป็นหุ่นสามมิตรทุกคันครับดัมสามมิตรสามราว คือผมชอบหุ่นนี้ผมมองว่ามันสวยดีหล่อดี เวลาเราแต่งมันก็แต่งขึ้นดี ส่วนคันที่ผมขับประจำคันนั้นก็เป็นมิตซูเหมือนกันครับแต่เป็น ตัวใหม่ยูโรที โอเคนะครับเวลามันยาวแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คือใครมีงานมี อะไรก็ติดต่อได้นะครับรับถมที่ขุดสระครบวงจรครับ ในเขตอุดรธานี หรือพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงครับ แล้วก็รับจัดโต๊ะจีนด้วยครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ